จะเกิดอะไรขึ้นถ้า ใจเราอยากพัก แต่ที่ทำงานไม่มีปุ่มหยุด นิดเป็นคนทุ่มเทเต็มที่ เธอคือคนที่หัวหน้าชื่นชม เพื่อนร่วมงานพึ่งพา เธอไม่เคยขาดไม่เคยบ่น แต่มีวันหนึ่ง เธอลืมตาตื่นมา แล้วรู้สึกว่าไม่มีพลังอะไรเหลือแล้ว แม้เธออยากพัก แต่ระบบงานไม่เคยเปิดโอกาสให้พูดคำว่า พอ เพราะทุกอย่างเร่งเร้าและหมุนตลอดเวลา จนเธอเลื่อนโทรศัพท์ไปเจอประโยคหนึ่งว่า คุณไม่ต้องรอให้ระบบอนุญาตก่อนจะดูแลใจตัวเอง ประโยคนั้นเหมือนกระแทกบางอย่างในใจทำให้เธอหยุดเลื่อนจอ และเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง วันถัดมาเธอลองไม่เปิดแชทงานช่วงพักกลางวัน ลองเดินออกไปสูดอากาศหลังประชุม ลองปิดแจ้งเตือนแม้แค่ สิบ นาที และเธอพบว่า แม้ระบบยังไม่หยุด แต่ใจของเธอเริ่มได้พัก แนวคิดนี้เรียกว่า micro recovery คือการพักใจแบบสั้นๆที่เราสร้างขึ้นเอง เพื่อเยียวยาระบบที่ไม่มีวันอนุญาตให้เราพักจริง เราไม่จำเป็นต้องรอให้เหนื่อยจนพัง ขอแค่กล้าบอกตัวเองว่า ฉันมีสิทธิ์ดูแลหัวใจของตัวเอง แม้ระบบจะไม่เข้าใจ แล้วคุณล่ะ เคยให้สิทธิ์ตัวเองได้พักโดยไม่รู้สึกผิดบ้างไหม การบ้านของใจวันนี้ ลองตั้งเวลาพักแบบเล็กที่สุด เช่น ปิดเสียงโทรศัพท์ สิบ นาที นั่งนิ่ง ๆ ไม่ตอบใครช่วงพัก เดินออกไปร้านหน้าปากซอยโดยไม่เปิดรายงาน แล้วสังเกตว่าใจของคุณเบาลงไหม ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องต่อ ๆ ไป ฝากเซฟจิตคุณด้วยนะครับ